If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
มิเกล อาร์เตต้ายังไม่เปลี่ยนใจอยากได้ลุยเข้ามาร่วมทีม ปืนใหญ่ยังคงแสดงความสนใจดักลาสลุยกองกลางทีมชาติบราซิลของทีมวิลล่าที่ก่อนหน้านี้เคยถูกปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว เก้าสิบ มิลรายงานข่าวว่าปืนใหญ่จับตามองผลงานของลุยมาโดยตลอด และพร้อมที่จะกลับมาทาบทามกองกลางทีมชาติบราซิลจากทีมวิลล่าอีกครั้ง แม้เคยถูกปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วถึง สาม ครั้ง เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง รายงานข่าวระบุว่าผู้จัดการทีมปืนใหญ่มิเกล อาร์เตต้าและเอดูกัตปาผู้อำนวยการปืนใหญ่ต่างชื่นชอบผลงานของลุยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเฮดโค้ชชาวสเปนที่รู้จักกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นอย่างดี จากช่วงเวลาที่เคยร่วมงานกันที่สโมสรแมนซิตี้แม้ไม่ได้ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่เลยก็ตาม สำหรับลุยย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ สอง ปีที่อยู่ในสัญญากับทีมเรือใบสีฟ้า ถูกส่งตัวไปเล่นกับคีโรนาในลาลีกาของสเปนตลอด สอง ฤดูกาล เพราะปัญหาเรื่องใบอนุญาตทำงาน แต่หลังจากนั้นก็ย้ายไปร่วมทีมวิลล่าในปี สองพันสิบเก้า และสามารถลงสนามได้ กองกลางชาวบราซิลเป็นตัวหลักของทีมวิลล่ามาตลอดในทุกฤดูกาล และฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีร่วมกับผู้จัดการทีมอย่างอูไนเอเมรี เขายิงไป ห้า ประตูจาก เก้า เกมในลีก และเป็น หก ประตูจาก สิบสี่ เกม รวมทุกรายการ โดย สี่ จาก หก ประตูมาจากลูกจุดโทษ สื่อชื่อดังรายงานข่าวว่าทีมเชลซีสนคว้าผู้รักษาประตูของปืนใหญ่เข้ามาร่วมทีม ทีมเชลซีตกเป็นข่าวว่าสนใจคว้าตัวแรมเดล ผู้รักษาประตูของปืนใหญ่เข้ามาร่วมทีม มิเกล อาร์เตต้าสร้างเซอร์ไพรส์เซ็นสัญญากับดาบิด ราย่ามาจากทีมผึ้งน้อยแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา แม้ว่าแรมเดลโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจช่วยให้ปืนใหญ่เกือบคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ตาม สำหรับแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมในช่วงต้นฤดูกาล แต่หลังจากนั้นก็โดนดาบิด ราย่าแย่งตัวจริง แม้ว่ารายหลังก่อความผิดพลาดหลายครั้ง รวมถึงเกมที่เสมอทีมเชลซี สองต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รายงานข่าวล่าสุดจากเบนเจคอบ นักข่าวชาวอังกฤษ ออกมาเปิดเผยว่าทีมเชลซีหวังใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อเซ็นสัญญากับแรมเดลเข้ามาร่วมทีม แม้ว่าทีมเชลซีดึงตัวโรเบิร์ตมาจากทีมไบรตันเมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สร้างความประทับใจมากนัก และยังก่อความผิดพลาดในเกมเสมอกับปืนใหญ่ จนนำไปสู่ประตูตีไข่แตกของดีแคมไร กระดูกยุงของแท้ทีมปืนใหญ่ออกมายืนยัน โทมัสปาเตบาดเจ็บกล้ามเนื้อ หลังจากไม่มีชื่อในเกมพบกับทีมเซบีย่า ปืนใหญ่ออกแถลงการยืนยันว่า โทมัสปาเตมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ หลังจากไร้ชื่อในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับทีมเซบีย่า โทมัสปาเตมีปัญหาเจ็บที่โคนขาหนีบจนต้องพักรักษาตัวก่อนหน้านี้แต่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเกมลีกที่เอาชนะทีมแมนซิตี้หนึ่งต่อศูนย์ มิดฟิลด์ทีมชาติกาหน้าเป็นตัวสำรองไม่ได้ถูกใช้งานในเกมบุกเสมอทีมเชลซีสองต่อสองแต่คาดว่าจะได้ลงสนามเจอกับทีมเซบีย่าแต่กลับไม่มีชื่อในเกมดังกล่าว โทมัสปาเตพลาดเกมในคืนนี้เนื่องจากมีปัญหาที่กล้ามเนื้อแถลงการของสโมสรออกมาระบุและฟุตบอลลอนดอนสื่อท้องถิ่นของอังกฤษออกมาระบุว่ามีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์ทำให้หมดสิทธิ์ช่วยทีม ดาเรนเบนออกมาตั้งคำถามมิเกลอาเตต้ามองเห็นอะไรในตัวไค ดาเรนเบนอดีตแข้งชื่อดังออกมากล่าวว่าเขายังคงไม่เข้าใจว่าทำไมมิเกลอาเตต้าถึงคว้าตัวไคฮาเวิร์ดเขามาเสริมทีมปืนใหญ่คว้าตัวไคฮาเวิร์ดเมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนโดยค่าตัวสูงถึงหกสิบห้าล้านปอนด์แต่เขาก็ยังไม่สามารถเข็นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาช่วยทีมได้เลย ผมจะไม่พูดว่ามิเกลอาเตต้าเป็นผู้จัดการทีมที่เย่อหยิ่งแต่เขาลังเลที่จะทำในสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้วมีหลายครั้งที่ผมสงสัยว่าเขาแค่ต้องการเพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดถูกหรือไม่ สำหรับใครการเซ็นสัญญาแบบนั้นหกสิบห้าล้านปอนด์มันอาจนำไปใช้ทางอื่นเพื่อคว้าเขามาร่วมทีมและให้เขาได้ลงตัวจริงก่อนนักเตะคนอื่นมันเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจที่ผมไม่เข้าใจว่าเขามองเห็นอะไรจากการตัดสินใจในครั้งนั้นทุกอย่างปกติมิเกลอาเตต้าออกมาปกป้องราย่าไม่ได้โดนกดดันจนเสียทรงผู้จัดการทีมของปืนใหญ่มีความเชื่อว่าผู้รักษาประตูตัวจริงของพวกเขายังทำหน้าที่ได้ตามปกติไม่ได้โดนแรงกดดันทำให้เสียสมาธิอย่างที่หลายคนกังวล มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ออกมาแสดงความคิดเห็นในทางปกป้องดาบิดรายาผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมไม่ได้โดนแรงกดดันจนทำผิดพลาดในเกมเสมอเชลซีสองต่อสอง ผู้รักษาประตูวัยยี่สิบแปดปีเพิ่งถูกมิไฮโลมูดิกตักบอลข้ามหัวเข้าประตู จนเกิดเสียงวิจารณ์ตามมาว่าเขาถูกแรงกดดันจากการเป็นตัวจริงแทนแรมเดลเล่นงานจนเสียศูนย์ซึ่งผู้จัดการทีมชาวสเปนไม่ได้คิดเช่นนั้นผมไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยมิเกลอาเตต้าออกมาตอบคำถามเรื่องแรงกดดันที่ดาบิดรายาต้องเจอ มันมีแรงกดดันของการเล่นให้กับสโมสรใหญ่ที่คุณต้องเอาชนะและคุณต้องเล่นให้ดีที่สุดและคุณจะมีใครสักคนที่อยู่ข้างๆที่คอยผลักดันคุณในทุกวัน แต่เราไล่นักเตะได้เป็นรายคนหรือเป็นรายตำแหน่งเลยคุณจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือกองกลางตัวรับก็ได้มันคือการถกเถียงกันและนั่นคือสิ่งที่สวยงามในเกมเช่นกันและข้อเท็จจริงที่ว่าคุณมีทางเลือกมากมายมันทำให้เกิดการพูดคุยกันบ่อยครั้งขึ้น ลาเมล่ารู้สึกฟุ้งชอบเจอปืนใหญ่ลาเมล่ากองกลางของทีมเซบีย่าและอดีตแข้งทีมสเปอร์ออกมากล่าวก่อนเกมว่าเขาชอบในการเจอกับอริอย่างทีมปืนใหญ่ ปืนใหญ่ทำงานกันเป็นทีมได้ดีมากการเป็นทีมในลีกของอังกฤษสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งและมีความเร็วที่ผ่านมาผมเคยเล่นให้กับทีมสเปอร์และมันมีความหมายสำหรับผมผมรักพวกเขามากในเกมนี้มันสุดพิเศษมากเพราะความเป็นอริใช่แล้ว มิเกลอาเตต้าออกมาสดุดีอดีตแข้งปืนใหญ่ก่อนเยือนทีมเซบียา มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมของปืนใหญ่กล่าวถึงอันโตนิโอเรเยสอดีตกองหน้าของทีมก่อนเกมที่พวกเขาจะบุกไปเยือนทีมเซบียาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมกลางสัปดาห์ผลปรากฏว่าปืนใหญ่บุกเอาชนะ สองต่อหนึ่ง ปีกทีมชาติสเปนย้ายมาจากทีมเซบียามาค้าแข่งกับปืนใหญ่ในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด โดยเป็นหนึ่งในทีมของชุดแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ และประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในวัย สามสิบห้า ปี มิเกลอาเตต้าได้กล่าวถึงเรเยสก่อนเกมที่จะไปเยือนทีมเซบียาในคืนวันอังคารนี้ว่า ผมมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเขา เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมห้องของผม และเราใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างบ่อย เขามีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมด้วยความเป็นคนที่มีบุคลิกที่พิเศษ และพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง ด้วยวัยนั้นผมจำไม่ได้ว่ามีนักเตะคนไหนที่เก่งกว่าเขา เขามีทุกอย่างพร้อม เขาเล่นให้ทั้งสองสโมสร เขาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของเรา เพราะเขาคือหนึ่งในทีมชุดไร้พ่าย เอียมไรออกมากล่าวว่า ผมเคยเห็นซินเชนโก้อีกคน ที่เฉียบขาดในการจ่ายบอล มีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับ มาตรฐานคงเส้นคงวามากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ นับตั้งแต่กรานิตชาก้าย้ายออกไปจากทีม ก็ไม่มีใครมาซ้อนตำแหน่งของเขา เวลาเขาเติมเกม และดูเหมือนว่าประสิทธิภาพของเขาลดลงอย่างชัดเจน และว่ากันตามตรงโทมิยาสุอาจจะดูดีกว่านิดๆ